สอนหาเสื้อพิลิต้าเวอร์ชั่นเก่ากันค่ะ ก็คือเราไปเจอมาค่ะ นี่นี่นี่เป็นแบบนี้เลยนะ ใส่คู่กับอะไรก็สวยหมดเลย กดไปที่นี่เลย การแต่งตัว นี่ค่ะ กดสี่กดค้นหา กดตรงวรรคสี่ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ กดค้นหาไปเลย เลื่อนลงมาหนึ่ง สอง สาม วิ ก็จะเจอเสื้อพี่ลิต้าสีม่วง อ่าสมมติก็จะเจอเสื้อสลามได้ไหมคะ เห็นเสื้อสีม่วงกดใส่ก็จะเป็นเสื้อพี่ลิต้านั่นเองค่ะ ใครอยากได้อะไรแบบนี้เดี๋ยวเรามาสอนหานะ น่ารักมาก เจอเสื้อพี่ลิต้าไม่รู้เพื่อนตอบยัง เฮ้ยทุกคนคือเจอจริงๆนะ อ่ะ เอากางเกงดาวด้วยก็ได้มา อืม เลื่อนมาก็จะเจอเสื้อสีนี้แล้วก็กางเกงนะคะ อยู่ด้านใต้สีดำสีชมพูแล้วก็กางเกงดาวเลยค่ะ เอาไว้ใส่มาคู่กันนะ ผมก็กดสีวักเหมือนกันก็จะเลื่อนไปเลื่อนมา อันนี้ด้วยนะ นี่ ข้างหน้าเลย เอ้ย อันนี้ทุกคนอันนี้เราไม่ได้ใส่ ID ไม่ได้โกงเลยนะ ทุกคนเราพูดจริงได้จริง ไปลองทำกันดูนะ เจอได้ไงก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราไว้จะมาหาใหม่ให้นะ ถ้าเป็นเสื้อพี่ลิต้าอีกอะ บ๊ายบาย